เพชรยนต์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วสวัสดี เอฟ ซี ท่านใหม่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่กดติดตามน้องจ้าจ๋าด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์เหมือนเดิมค่ะลูกค้ามาอีกแล้วค่ะนะคะเอารถหน่วยงานปลดระวางมาให้ชมนะคะกับรถสภาพเกรด A ที่ทางเพชรยนต์เนี่ยคัดสรรมาให้ลูกค้าเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะมาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะคะวันนี้ก็เอาสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะตัว สองจุดสี่ อี มาให้ชมนะคะสีบรอนเงินเลยนะคะลูกค้าอาจจะสงสัยอาจจะมีคำถามว่าทำไมมีแต่สีบรอนเงินสีขาวสีดำทำไมไม่มีเข้ามาบ้างนะคะจ้าจ๋ามีคำตอบให้นะคะเพราะว่าสีขาวสีดำเนี่ยส่วนใหญ่นะคะรถหน่วยงานเขาไม่ค่อยใช้นะคะเขาจะใช้เป็นสีบรอนเงินส่วนใหญ่นะคะทางเราก็จะมีแต่สีบรอนเงินนะคะแต่ขายได้นะคะขายดีด้วยเพราะว่าเป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายแล้วก็ประวัติรถเนี่ยนะคะเรามีการตรวจสอบ story ได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพราะฉะนั้นนะคะรถที่น้องจ๋าเอามารีวิวแล้วก็จะเอามาเสริมให้ลูกค้าเนี่ยได้รถดีรถสวยแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมความสวยความเดิมพร้อมราคากันนะคะคันนี้นะคะได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นได้ไมล์น้อยด้วยนะคะลูกค้าแล้วก็สภาพตัวรถยังสวยๆอยู่เลยราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่ควรพลาดเลยถ้าฟรีดาวน์ล่ะผ่อนเท่าไหร่นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าคุณลูกค้าอยากจะซื้อสดหรืออยากจะฟรีดาวน์อยากจะดาวน์ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยเพราะว่าสภาพตัวรถที่น้องจ๋าเอามาให้นี้นะคะก็เป็นรถสภาพพร้อมใช้พร้อมขับแล้วเป็นสภาพที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมความสวยความเดิมกันนะคะกับในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่ายังไงบ้าง นะคะคุณลูกค้าให้ดูความสวยความเดิมนะคะจากเหลี่ยมสันตัวรถนะคะคมๆเนียนๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ดูคมชัดสวยกริบนะคะแล้วด้วยความหล่อของกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะยังสวยใสเดิมเหมือนเดิมค่ะนะคะมาพร้อมกับไฟคู่หน้านะคะซึ่งสภาพเนี่ยตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะสภาพเดิมนะคะไฟตัดหมอกก็คู่แท้คู่เดิมเช่นกันนะคะเพราะว่าตัวรถของเราแต่ละคันที่เราจะนำมาให้ลูกค้าใช้ต่อเนี่ยเราต้องคัดสรรก่อนเราต้องตรวจสอบก่อนนะคะลูกค้าจะได้สบายใจเอาไปใช้งานจะได้ไม่กังวลเรื่องซ่อมหรือว่าโดนรถชนมาโดนรถย้อมแมวขายมานะคะน่าจะรับประกันนะคะ รถของจ้าจ๋าเนี่ยรับประกันจริงๆนะคะมีเล่มเอกสารครบทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวว่าโอนไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่ารถจะช้ำรถจะโดนมานะคะแก็บข้างแก็บแท้สวยเดิมนะคะรวมไปถึงตัวล้อแม็กนะคะสี่ล้อเนี่ยตัวล้อแม็กก็เราก็ไม่ได้มองข้ามนะคะถ้าแม็กช้ำแม็กเบียดมาเราก็จะไม่คัดมาให้ลูกค้านะ ตัวดิสเนี่ยนะคะโฉมนี้ได้ดิส หน้าดำหลังสกรูหกรูแล้วก็ตัวดอกยางเนี่ยนะคะก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า ขอบ สิบเจ็ด เบ้าโช้คเนี่ยนะคะสิ่งที่ลูกค้าต้องดูเลยกระบอกโช้คเบ้าโช้คต้องไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะไม่มีการแปลงไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการโหลดไม่มีการตัดต่อมานะคะ กระจกเนี่ยก็ได้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะสมบูรณ์แบบนะคะ กระจกสวยเดิมเนียน แล้วก็โลโก้คำว่า Hilux ชัดเจนค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบในการจ้าจ๋ารีวิว แล้วก็เห็นตัวรถแล้วว่าสวยตรงปกนะคะ น้องจ้าจ๋าอยากให้ลูกค้าทัก inbox เข้ามา แล้วก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องจ้าจ๋าโดยตรงได้ น้องจ้าจ๋าดูแลเคสเองนะคะ แล้วก็ตัวภายในเนี่ยนะคะ ลูกค้า ตัว สองจุดสี่ อี เนี่ยจะเป็นตัว standard เลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเบาะเบาะผ้านะคะ เบาะผ้า standard เดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพเบาะเนี่ย เห็นไหมคะลูกค้านี่สภาพเดิมเนียนมากนะคะ สภาพเดิมเนียนแล้วก็ไม่มีชำรุด ยังเต่งยังดึงไม่มีขาดไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะ รายละเอียดต่างๆของตัวรถช้ำไม่ช้ำเนี่ยดูจากเลขไมล์ได้เลยนะ เลขไมล์เดี๋ยวจะสภาพจะสอดคล้องกับตัวรถนะคะ ตัวคอนโซลเกียร์นะคะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกนะคะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกแล้วรุ่นนี้เขาก็ให้ Eco Mode Power Mode มาเรียบร้อยนะคะ เกียร์ก็ไม่มีชำรุดไม่ทรุดโทรมนะคะ ที่พักแขนก็อยู่ในสภาพตึงสมบูรณ์แบบ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆเดิมๆ ดูจากรายละเอียดตัวช่องแอร์ไม่แตกไม่หักนะคะ สภาพรถอย่างที่จ๋าบอกเลยก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วภาษีพรบก็ครบแล้ว น็อตคานเสา A ดูรายละเอียดได้เลยค่ะนะคะ เดิมๆสวยๆ น้องก็จะเอามารีวิวให้ชมสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามน้องจ้าจ๋ามาสักพักหนึ่งติดตามเพชรยนต์มาสักระยะแล้วนะคะ อยากมาเห็นรถตัวจริงนะคะ อยากเข้ามาสัมผัส อยากมา test ขับ อยากเข้ามาคุยรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก็ปรึกษาได้นะคะ นี่จ้าจ๋ามองให้มองเลยนะคะ ให้เห็นเลยว่าตัวรถเราจ้าจ๋าสวย ลูกค้าหลายคนอาจจะสังเกตนะคะ ว่าบางทีจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยแทบจะไม่มีพื้นที่ให้รีวิวเพราะว่ารถเราเยอะมากนะคะ อยากได้รุ่นไหนลองสอบถามมาดูนะคะ ถ้าไม่เห็นคันที่จ๋ารีวิวลองสอบถามดูเผื่อมีเข้ามา เพราะว่าเซลล์สี่สิบท่านเนี่ยขายออนไลน์ทั่วประเทศเลย นะคะ รถมาไวไปไว ลูกค้าดูจากแคสซีนะคะ แคสซีที่ให้ลูกค้าดูเนี่ยนะคะ ต้องไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยสนิมนะ ไม่มีรอยผุเลยนะคะ ตัวน็อตก็อยู่คงสภาพเดิม น็อตนี่ไม่มีขยับแน่นอน นะคะ นี่ตัว ล้อแม็ก ฝั่งซ้ายด้านหลังนะคะ ก็ยังอยู่คงสภาพคงยังสวยๆอยู่เลยนะคะ สำหรับคนไหนที่อยากได้รถขับกลับภายในวันเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ น้องจะจ๋าล้างสปานะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปล่อยได้เลย ภาษีพรบเบิกให้นะคะอ่าส่วนคันนี้นะคะ ไฟท้ายดูความสวยนะคะ ไฟท้าย รถจะไม่มีไฟท้ายแตกหรือร้าวปลอดส่งมอบแน่นอนนะคะโฉมนี้ สวยมากนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยนะคะ ก็จะให้ในส่วนของติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้ เพราะว่าตัว E นะคะ ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีกล้องถอยนะคะ เราจะ เจ้าของเดิมก็ติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่มเติม ดูความใหม่ของฝาเปิดฝาท้ายนะคะ คือรถคันนี้อยู่กิบมากนะคะ ด้วยไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าเห็นคันนี้แล้วอยากได้นะคะ ติดต่อน้องกระจ๋าเข้ามาด่วนเลย นะคะ liner สวยนะคะ liner สวยมากไม่ช้ำแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักนะคะแม็กก็ได้ liner ก็ได้ยี่ห้อยี่ห้อของแม็ก liner เลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีพังไม่มีผุนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวาเนี่ยตัวน็อตเนี่ยลูกค้าสีฟ้าๆเนี่ยเป็นสีรอยแต้มมาจากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆสภาพสวยสภาพเดิม โอ้โหรถคันนี้ใครจะได้ไปนะคะ สอบถามน้องจ๋าได้นะคะ ว่ารถคันนี้ติดจองหรือยังนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้นะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ อยากจะจองไว้ก่อนแล้วก็เข้ามาจัดไฟแนนซ์มาเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เราทางเจ้าหน้าที่เราก็สามารถมาเซ็นให้ได้นะคะ เรามีบริการทุกวันนะคะ ตัวรถเกรด เอ นะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ สติกเกอร์ด้านข้างคำว่า Prerunner ก็อยู่ครบนะคะ สวยมาก แล้วก็เป็นสีที่ดูไม่เก่านะคะ สีนี้เป็นสีที่ดูไม่เก่าเลยนะคะ ดีเป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายเลยนะคะ รถหน่วยงานชอบใช้นะ อ่ะมาดูแคสซี นะคะ แคสซีฝั่งขวา สวยๆเดิมๆค่ะนะคะโลอ่าตามสโลแกนของเพชรยนต์เลย นะคะ วันที่ลูกค้าจะรับรถเนี่ยรับรองว่ารถสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ น้องจ้าจ๋ารีวิวกล้องสดแล้วก็รีวิวแบบเรียวๆเลยนะคะ สีรถเดิมๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ขนาดฟิล์มก็ติดให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มนะคะ เอาตัวรถเดิมๆสวยๆไปใช้ไปขับนะคะ นี่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกว้างๆนะคะ จะได้เห็นแสงสว่างนะ สี่ประตูนะคะ นั่งไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวได้ แล้วก็ขนของได้บรรทุกได้นะคะ ใครที่มีรถเก๋งอยู่แล้ว อยากขยับขยายเป็นรถสี่ประตูเป็นกระบะนะคะ ก็สามารถทำได้ ดูจากตัวท่อเก็บสายไฟนะคะ ตัวน็อตนี่รายละเอียดชัดเจนเดิมๆให้ลูกค้าชมค่ะ เบาะกระเป๋าจิงโจ้นะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีชำรุดค่ะลูกค้านะ คุ้มมากนะคะคันนี้ที่พักแขนก็ดูใหม่ๆสดๆอยู่เลยนะรถไมล์น้อยขนาดนี้ นะคะ ไมล์น้อยรีบคว้าไปเลยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยตัวเบาะ ดูรถรีวิวจ้าจ๋านะคะ ดูจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยนะคะ ลูกค้านะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดูจองรถจ้าจ๋าจนมารับรถเนี่ย เห็นครั้งครั้งแรกก็คือมารับรถตอนจัดเอ่อมามาอนุมัติแล้วมาจัดไฟแนนซ์ จองจัดไฟแนนซ์ก็ยังไม่เห็นรถนะคะ ก็มารับรถกับจ้าจ๋าตอนที่อนุมัติแล้วทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเห็นรถสวยนะคะ แล้วน้องจ๋าก็รีวิวแบบชัดเจนนะคะ ก็คือจะให้เห็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ รถช้ำไม่ช้ำ นะคะ สวยไม่สวยนะคะ เนี่ยดูจากตัวพวงมาลัยได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูตัวน็อตอ่าตัวเลขไมล์นะ ตัวเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม แล้วก็พอดูเลขไมล์แล้วก็เราก็มาดูพวงมาลัยต่อว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าไมล์กอมาไหมนะคะลูกค้าคือไมล์เนี่ยมาเท่าไหร่ทางเพชรยนต์ตั้งขายเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีการกอไมล์นะ เราจะไม่มีการกอไมล์ค่ะนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ นี่นะคะ ตรงที่การใช้งานนะคะ หรือว่าตัว อ่า ที่ปรับแอร์นะคะต่างๆ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยแล้วก็น่าใช้นะคะ รวมไปถึงตัว Headroom นะคะ Headroom ดูความสด ความสดความสวยของ Headroom นะคะ คือเอาไปใช้งานต่อเนี่ยนะคะยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมนะคะตัว เครื่องยนต์นะคะที่น้องจ๋าสตาร์ทไว้อยู่คือรถคันนี้กริบมากค่ะท่านผู้ชม คุ้มนะจ๊ะจ๋าว่าคุ้ม ถ้าเห็นแล้วนะคะไมล์น้อยๆแบบนี้ ก็ <laughs> ไม่ได้มีมาบ่อยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีไมล์แสนข้ามแสนนะ ถ้าไมล์หลักหมื่นเนี่ยก็จะไปไวหน่อยนะคะขึ้นอยู่กับจังหวะที่ว่าลูกค้าพร้อมแล้วก็มาเห็น feed ของน้องก็จ๋าดัน feed หรือยังนะคะกับเรื่องตัวรถเนี่ยนะคะถามว่าสเปคนี้มันมีเยอะไหมมีเข้ามาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันดับ อ่าแรกๆเลยก็คือเรื่องไมล์เนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถจะคัดได้หรือไม่สามารถจะโฟกัสได้หรือว่า control ได้ว่าไมล์มันจะเข้ามาเท่าไหร่แต่ถ้าจังหวะมันมีเข้ามาแล้วนะคะถ้าลูกค้าสนใจแล้วก็มีแผนจะออกพอดีก็รีบคว้าไปเลยนะคะออกไวก็ผ่อนหมดไวนะแล้วก็เรื่องเงื่อนไข policy bank ก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะซึ่งน้องจ๋าเนี่ยนะคะก็พยายาม support แล้วก็ดันเคสช่วยลูกค้าทุกเคสเลยนะคะขอเพียงไม่ติดแบ็คลิสต์อาชีพชัดเจนเอกสารที่มาที่ไปรายได้ชัดเจนนะคะตรงนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็เงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษเราก็ยังสามารถขอให้ลูกค้าได้อยู่เหมือนเดิมนะคะสวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยมากสวยมากคันนี้เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะน้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะน้องจ๋าอยากให้ชมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายพาน timing แล้วก็ฝาครอบเครื่องก็คือเป็นของเดิม standard โรงงานทั้งหมดจริงๆค่ะนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะแผ่นเพจ ไม่มีตอกใหม่ปั๊มใหม่นะเนี่ยตัวน็อตเนี่ยลูกค้าดูตัวน็อตได้เลยชัดๆน็อตไม่มีขยับเลยนะคะน็อตไม่มีถลอกไม่มีรอยประแจเลยนะคะรวมมาถึงตัวน็อตยึดโคมไฟหน้าก็แท้เดิมไม่ขยับก็แสดงว่าน็อตแท้น็อตเดิม รวมมาถึงคานด้านหน้านี่จุดสำคัญที่น้องจ๋าจะให้ลูกค้าดูนะคะตัวคานด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่มีผิดรูปนะคะลักษณะเดิมไม่มีผิดเปลี่ยนนะคะรถไม่ได้แปลงมารถไม่เคยชนมานะคะเพราะฉะนั้น รายละเอียดตัวรถต่างๆเนี่ยมันสามารถดูด้วยตาเปล่าได้ค่ะโดยเฉพาะทุกวันนี้นะคะสื่อแรงนะคะลูกค้า สื่อแรงค่ะนะคะลูกค้าก็อาจจะมีความรู้คร่าวๆอยู่แล้วเรื่องรถมือสองที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็การตัดสินใจลูกค้าว่าจะย่างเข้ามาหาน้องจ๋าหรือยังมาเอาตัวรถสวยๆที่พร้อมจะเสิร์ฟลูกค้าหรือยังนะดูจากเครื่องยนต์นะคะนี่เลยนะคะเครื่องยนต์สภาพเดิมๆสวยๆนะคะเครื่องยนต์กริบเนียนแห้งมากพัดลมใช้งานได้ปกติหม้อนงหม้อน้ำนะคะ คือสภาพเนี่ยถือว่าสวยเลยคันนี้เพราะว่าไมล์น้อยนะคะลูกค้าได้ความคุ้มค่าตรงที่ไมล์น้อยแล้วก็ได้ปีสิบเก้าราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฉนวนกันความร้อนก็ไม่มีชำรุดไม่มีตกท้องช้างไม่มีผุนะ สติกเกอร์ต่างๆพันนวมกรนะคะโน้ตสวยโน้ตเดิมนะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจ รถมือสองมีเสน่ห์แต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทะเบียนนะคะอย่าลืมว่ารถมือสองมีคันเดียวในโลกนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าสนใจ รีบจองรีบเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ น้องจ้าจ๋ารอ standby support อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีกรุงเทพ ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว มีปัญหาอะไรคาใจสงสารสงสัยอ่าสงสัยคำถามอะไรนะคะ สอบถามน้องจ้าจ๋าได้ เลยนะคะ น้องจ้าจ๋ามีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถาม ขอเพียง ลูกค้ากริ้งกลาง แล้วก็ให้น้องจ้าจ๋าดูแลบริการตั้งแต่ต้นจนส่งมอบและบริการหลังการขายนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ้าจ๋าก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เข้ามาชมจนจบคลิป แล้วก็ดูติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องจ๋านะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวัน น้องก็จะมีลงช่องให้ดูทุกวันแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ